สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับเบียร์น้อยไส้ตันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราพาไปชมเสี่ยเอสออกบ่อนะครับ กับถนนลื่นๆนะครับ ทางฝนตกครับเมื่อคืนครับ นี่ครับ เพลงใดครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับ เอา โอเคครับมาแล้วครับเสี่ยเอส เอฟอาร์สองร้อยสิบ ไปครับ <laughs> โอเคครับรอดครับผ่านครับคิวเฮาครับบัตรนี้ โอเคครับเจอกันคลิปหน้า